มอเตอร์โฮม Mazda กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางที่ไร้ข้อจำกัดสำหรับคนไทยยุคใหม่ที่กำลังมองหาวิถีชีวิตที่แตกต่างจากเดิม ผู้คนจำนวนมากเริ่มเข้าใจว่าการเดินทางไม่ได้จำกัดอยู่ในกรอบขององค์การพักโรงแรมหรือรีสอร์ทอีกต่อไป เพราะมอเตอร์โฮม Mazda ช่วยเปิดประตูให้ทุกคนสามารถพกบ้านไปด้วยทุกที่ ไม่ว่าจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้หรือวิ่งชมวิวตามชายทะเลก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน บ้านเคลื่อนที่รุ่นนี้ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง ความสะดวกสบาย ความทนทาน และความสวยงามในแบบที่คนไทยหลายคนอยากมีไว้ในชีวิตสักครั้ง ภายในมอเตอร์โฮม Mazda เต็มไปด้วยรายละเอียดที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริง ทุกส่วนได้รับการจัดวางอย่างเป็นระเบียบเพื่อให้เหมาะกับคนไทยที่ชอบพื้นที่กว้าง ใช้งานง่ายและเข้าถึงได้สะดวกพื้นไม้ที่ให้บรรยากาศอบอุ่นช่วยสร้างความรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเข้ามา เก้าอี้นั่งสามารถปรับเอนได้หลายระดับสำหรับการพักผ่อนระหว่างการเดินทางยาว เตียงนอนด้านหลังที่กว้างขวางทำให้สามารถนอนหลับได้เต็มอิ่มแม้จะพักอยู่บนภูเขาหรือริมทะเลที่อากาศเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว โซฟาภายในรถสามารถปรับเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้อย่างง่าย ช่วยให้ครอบครัวคู่รักหรือเพื่อนร่วมทริปสามารถกินข้าว ดูวิว และพูดคุยกันอย่างอบอุ่นตลอดการเดินทาง สำหรับสายแคมปิ้งและสายท่องเที่ยวธรรมชาติ มอเตอร์โฮม Mazda กลายเป็นตัวเลือกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์ เพราะสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบจัดเต็มได้ครบจบในคันเดียว หลายคนชอบทำอาหารเองระหว่างทริป ไม่ว่าจะเป็นเมนูง่ายอย่างไข่ดาว ข้าวผัดหรืออาหารหนักอย่างสเต็กพาสต้าหมูกระทะก็สามารถทำได้หมดระบบดูดควันที่ถูกออกแบบมาอย่างดีช่วยให้การทำอาหารภายในรถไม่มีควันหรือกลิ่น สร้างประสบการณ์ใหม่ขององค์การทำอาหารกลางธรรมชาติที่หลายคนใฝ่ฝัน ระบบไฟฟ้าของมอเตอร์โฮม Mazda ก้าวล้ำกว่ารุ่นอื่นด้วยแผงโซลาร์เซลล์ที่รองรับการผลิตพลังงานแม้อยู่ในพื้นที่แดดไม่แรง แบตเตอรี่สำรองความจุสูงช่วยให้ผู้ใช้เปิดไฟ แอร์ทีวีตู้เย็นที่ชาร์จมือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ได้ตลอดทั้งคืนโดยไม่ต้องกลัวไฟหมด ทำให้การนอนค้างกลางป่าหรือริมทะเลกลายเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยกว่าที่เคย รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ความสงบและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ความนิยมของมอเตอร์โฮมกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย เพราะผู้คนเริ่มมองหาวิธีใช้ชีวิตที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา ไม่ต้องรีบเช็คอิน ไม่ต้องเร่งเช็คเอาท์ ไม่ต้องกลัวห้องเต็ม และไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าโรงแรมแพงๆทุกคืน การมีบ้านเคลื่อนที่ทำให้สามารถเลือกที่พักได้ตามใจ จะจอดพักที่ภูเขาป่าแม่น้ำทะเล หรืออุทยานแห่งชาติก็ทำได้อย่างอิสระ หลายคนให้เหตุผลว่ามอเตอร์โฮม Mazda ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ประหยัดขึ้นและมีความสุขมากขึ้นเพราะได้ใกล้ชิดธรรมชาติตลอดเวลา ดีไซน์ของมอเตอร์โฮม Mazda มาพร้อมความทันสมัย ผสมผสานความเป็นรถบ้านกับความเป็นรถยนต์อเนกประสงค์อย่างลงตัว วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมทนแดด ทนฝนทนความร้อนและแรงสั่นสะเทือนบนถนนประเทศไทยที่หลากหลาย ตั้งแต่ถนนลูกรังถนนเขาถนนริมทะเลไปจนถึงถนนชื้นฝนหนักระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบให้รองรับการเดินทางไกลและการบรรทุกของจำนวนมาก ทำให้รถนิ่งและขับง่ายแม้ในสภาพถนนที่ท้าทาย จุดหมายปลายทางท่องเที่ยวในไทยกลายเป็นสถานที่ยอดนิยมของผู้ใช้มอเตอร์โฮม Mazda ผู้คนชอบขับรถขึ้นดอยอินทนนท์เพื่อสัมผัสอากาศเย็นตลอดปี ไปดอยอ่างขางเพื่อถ่ายรูปทะเลหมอก พักที่เขาค้อเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้น วิ่งไปเชียงคานเพื่อสัมผัสสายลมริมโขง หรือขับลงใต้ไปหัวหินระนองภูเก็ตเพื่อกินอาหารทะเลสดๆ และนั่งชมคลื่นจากหน้ารถของตัวเอง หลายคนเลือกไปตั้งแคมป์ในอุทยานแห่งชาติทั่วไทย เพราะรถคล่องตัวเข้าได้แม้บางพื้นที่ที่รถบ้านใหญ่เข้าไม่ได้ ผู้ใช้จำนวนมากพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามอเตอร์โฮม Mazda ทำให้การเดินทางมีความหมายมากขึ้น เพราะมันช่วยเชื่อมต่อคนและธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง ทำให้ครอบครัวมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ทำให้คู่รักมีโมเมนต์โรแมนติกมากขึ้น และทำให้ผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายได้มีพื้นที่สงบของตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนแผ่นดินไทย มอเตอร์โฮม Mazda กลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่พาไปทุกเส้นทางแบบไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆ